น้องอุ้มบุญ กินอิ่มแล้วพร้อมจะนอนแล้วใช่ไหม เนี่ยน้องอุ้มบุญเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือตั้งแต่เอาเก็บน้องมาจากกลางถนนนะ น้องจะเจียมตัวมากเลยอะน้องจะอยู่แต่มุมเตียง กินอิ่มแล้วเขาก็จะพร้อมจะนอน แล้วเขาก็จะมานอนบนเตียงเล่นสักพัก แล้วเขาก็จะนอนหลับไปเลยนะคะเนี่ย คือไม่เสียใจเลยที่ได้เก็บมาจากกลางถนนในวันนั้นนะคะ คือน้องไม่ได้ทำอะไรให้ลำบากใจหรือว่าเหนื่อยหน่ายใจเลย คือกินแล้วก็นอนอยู่ในห้อง แล้วก็ถึงเวลามาเขาก็จะนอนนะคะเนี่ย ก่อนนอนเขาก็จะทำความสะอาดเนี่ยเลียขนตัวเองสำอาง <laughs> น่ารักมากเลย คือสีน้องอาจจะไม่ได้สวยงามอะไร แต่ว่าคือน้องน่ารักในแบบฉบับของน้องอะค่ะ น้องคือเจียมตัวมากเลยค่ะ <laughs> น่ารักมากๆ คืออยากจะเอาความน่ารักของน้องอะคือมาให้ได้ชมกันนะคะ